สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มานอนรถตู้วันแรกนะคะ
รถตู้นะคะ ไม่ใช่รถตู้
เป็นครั้งแรกค่ะ คือตอนนี้หาวิธีปิดประตูคือที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อันเนี้ย ที่เกี่ยวอ่ะ
มันไม่ถึงกัน
มันไม่ถึงกัน เขาว่ามันพังว่ะ
เขาว่านะ มันได้แค่นี้แหละ
เออ มันได้ไม่พังอ่ะ เออ
นิดนึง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 ว่ะ
เขาว่าเขาว่า
มันสั้นไปปะเนี่ยเนี่ย
เออ เขาว่ามันพัง จริง นี่ คือแบบมีทีวีนะจ๊ะ มีน้ำให้สองขวด แล้วก็แอร์ อันนี้คือเป็นที่นอนของเรา น่ารัก คือข้างหลังเราก็ตื่นเช้ามาเราจะเห็นรถบ้านอีกคัน <laughs> เราก็จะเห็นภูเขาเดี๋ยวเราจะมาดู
โอ้ย
บรรยากาศ คือตอนนี้คือเพื่อนก็คือแบบ <laughs> โมโมโหไงหิวกูก็หิว
อืม
อันนี้กูก็ปิดไม่ได้ ไปค่ะ
มา
เรายังไปไม่ได้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้รีวิวการกินของเรานะคะ ซึ่งเรามาถึงดึกเราก็ซื้อมาม่าถ้วยร้อนมา ซื้อเสบียงมา กินนู่น อะไรอันนั้นคือบะหมี่
เดี๋ยว
บะหมี่เกี๊ยวเซเว่นนะจ๊ะ
น้ำเซเว่น
คือแห้งไปหมดแล้ว
อืมใช่มันมาไกล
น้ำแห้ง มันมาไกล มันเดินทางมาไกลนี่ เราก็จะเปิดมัน อ่ะ เงี้ แล้วทีนี้มันก็จะแบบมี เครื่องปรุง ช้อนส้อม มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ ไม่มีก็คือไม่ใช่มาม่าถ้วยร้อน มันเอาออกยากจังเลยวะ <laughs> นี่ ก็คือ มันจะมีถุงทำความร้อน ก็คือเราฉีกถุงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้โป๊ะ แล้วเราก็ เทน้ำ เด็กๆห้ามทำตามนะคะ แบบนี้ เทน้ำใส่ในนี้ใส่เครื่องปรุง แล้วเราก็ปิดโป๊ะ อ่า เทน้ำนี่น้ำ เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ เราต้องปิดใส่ปึ๊บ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 
เทเลยเทเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นภูเขาที่เมื่อคืนเรามองไม่เห็นแต่ข้างในมันก็ เห็นลางๆ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน
อากาศร้อนมากตอนนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบ ตอนช่วงเย็นๆมันจะ เย็นสบาย
ไปแล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ